สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ถาดละหนึ่งปอนด์นะคะ หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ ทุกถาดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็จินตลาก็มาด้วยนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวห้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปเลาะ เลาะตลาดนัดน้ำ ตลาดนัดก็อยู่หน้าห้างนะคะ ตอนนี้ห้างก็ยังไม่ ไม่เปิดทุกร้านค่ะ เพราะว่าอย่างติ Yai L มาแต่เช้าโพด <laughs> ไปทำงานเสร็จแล้วก็แวะมานะคะ เดี๋ยวจะพาเลาะ นี่ก็เป็นห้างในลอนดอนนะคะ ลอนดอนชานเมืองค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเป็นลักษณะเช่นนี้ วันนี้พามาชมตลาดนัดแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่มีใครมาเดินเลยค่ะ
ค่ะ ตลาดนัดของยังไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในห้าง มาดูอะไรเพลินๆก่อนนะคะ เพื่อนๆจะพาไปดูเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า <laughs> ร้านกาแฟก็มีเยอะแยะหลายร้านมากเลยค่ะอยู่ในนี้ ในบริเวณนี้นะคะ
นี่ นี่ก็เป็นร้านขายปลอกโทรศัพท์ เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งในร้านของถูก
ค่ะ เสื้อผ้าเด็กและสตรีนะคะ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ วันนี้ ก็มาเดินดูอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาซื้อเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าซื้อไปเยอะแล้วค่ะ คราวที่แล้วซื้อเสื้อผ้าไว้เยอะ วันนี้ก็จะมาดูอะไรเพลินๆนะคะ เอ่อ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่ประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้แอลพามาเที่ยวห้างค่ะ มีทั้งกระเป๋าแว่นตารองเท้าหมวก อุ้ย ฤดูกาลนี้นะคะ ลดราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่นี่มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มากนะคะเนี่ย <laughs> ยายแอลไม่เคยใช้กระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ นะคะ ใช้อย่างมากก็บรรจุไม่เกิน สามสิบ กิโลนะคะ เสื้อผ้าของยายเอากลับบ้านไม่เยอะนะคะ นอกจากของฝากไปให้ญาติพี่น้องนะคะ เนี่ย มีแต่ใบใหญ่ๆ ใบละเท่าไหร่รู้ไหมคะ ก็ดูราคาอยู่ค่ะเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์นะคะ เป็นเงินไทยเกือบ จะประมาณ แปดพัน บาทค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็สวยนะ สวยแล้วก็ใหญ่ บรรจุได้เยอะมาก ค่ะ ดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กระเป๋า <laughs> กระเป๋ามีตั้งแต่ราคาแพงจนถึงราคาถูกนะคะ ถูกที่สุดน่าจะอยู่ที่พันกว่าบาทบ้านเรานั่นแหละค่ะ นะคะ นี่ก็มีผ้าพันคอมีหมวกนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลาย ร้านมากค่ะในห้างก็เหมือนที่ประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าห้างนี้ มันก็มีของเยอะมันอยู่ใกล้ทางเดินที่สุดนะคะ ทีนี้มันก็จะมีร้านอีกหลายร้านที่เราชอบอยู่นะคะ ถ้าเราชอบร้านไหนเราก็จะชอบร้านนั้น ค่ะ นี่ก็หมวกซัมเมอร์นะคะ หมวกซัมเมอร์ อยู่ที่ใบละเก้าปอนด์นะคะ เก้าปอนด์ก็เก้าสี่เท่าไหร่สามหกใช่ไหมคะ ไอ้กระเป๋าตังค์พวกนี้ก็ไม่แพงนะคะ ถูกๆ เป็นกระเป๋าหนังก็มีกระเป๋า สังสังเคราะห์ก็มีนะคะ ทำจากใยสังเคราะห์นะคะ วัสดุสังเคราะห์ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่ากระเป๋าถือตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าเยอะมากนะคะ ที่บ้านนั่นน่ะ ค่ะ ชมไปเพลินๆค่ะเพื่อนๆนานๆทียายแอลก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอในห้างแบบนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้ก็สวยดีค่ะเนี่ย เนื่องจากว่าวันนี้มาแต่เช้าค่ะ ก็เลยมีโอกาสนะคะ คนไม่เยอะ เนี่ยกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสะพายเป้นะคะ เป้น้อย <laughs> เอามาเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ ถือก็ได้เท่ดีนะคะ ชอบอยู่ค่ะใบนี้ แต่ว่าก็มีกระเป๋าเยอะอยู่อย่างว่านั่นแหละ แต่ยุคนี้นะคะ ซื้อเยอะก็ไม่ไหวนะคะ อะไรประหยัดได้ก็ก็ประหยัดเนาะ ถ้าชอบมากจริงๆก็ตอนเขาลดราคาอาจจะมาซื้อ กระเป๋าสะพายเป้นี่แหละ เราก็มีอยู่ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของห้างเล็กๆแถวชานเมืองนะคะ ไม่ใช่ในใจกลางเมืองลอนดอนนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นห้างใหญ่ๆนี่นะ คนเดินเยอะมากค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะ ที่ลอนดอนนะคะ ค่ะวันไหนว่างๆก็จะไปเก็บภาพมาให้ได้รับชมนะคะ ก็เหมือนบรรยากาศในกรุงเทพนั่นแหละค่ะ คนเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราชม ของในห้างเสร็จเราก็จะ ออกไปเดินดูบรรยากาศหน้าตลาดนัดนิดหน่อยนะคะ ซื้อของ ซื้อผลไม้ ไปบ้านนะคะ โดยเฉพาะเชอร์รี่ช่วงนี้ เชอร์รี่ที่ประเทศอังกฤษราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็หวานอร่อย ต้องไปจัดการหิ้วกลับบ้านหน่อยค่ะ เนี่ยกระเป๋าเดินทาง อันนี้แบบแบบสีสันนะคะ แบบมีสีสัน <laughs> มีทั้งสีเหลือง สีเขียวเห็นไหมคะ สีส้ม อันนี้ก็ ดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้กระเป๋าแบบนี้ คนไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะ สีมันก็จะไม่ซ้ำกับใคร เวลาเราไปรับกระเป๋านะคะ เวลาโหลดกระเป๋า เออ เราก็จะมองเห็นของเราก่อนเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อนๆ
เจ๊แอลพามาชมตลาดนัดลอนดอนค่ะวันนี้ตอนเช้าๆนะคะ
นี้ก็จะพาเดินออกมาหน้าตลาดนัด แล้วค่ะหน้าห้างก็จะเป็นตลาดนัดแบบนี้นะคะ เนี่ยเชอรี่ของอังกฤษนะคะ เจ้านี้ ซื้อกับเขาเป็นประจำค่ะ ไว้ใจได้อร่อยสดนะคะ เนี่ยถาดละหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์นะคะเพื่อนๆ <laughs> ของถูกไหมคะ อันนี้ก็มันแก้วนะคะนี่มันแก้วบ้านเราเนาะ มันเทศ แตงโมนี่ก็ลูกละหนึ่งปอนด์นะคะ ของในกระจาดนะหนึ่งปอนด์ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยวันนี้ก็ซื้อแตงโมมาเนี่ย มาถึงบ้านแล้วนะคะ ซื้อแตงโม แตงโม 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 แล้วก็เนี่ยซื้อเชอรี่มาแค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าซื้อมาเยอะเนี่ย มันไม่สด กินไม่หมดนะคะ แล้วก็ซื้อแค่นี้วันนั้นวันนี้ได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ซื้อบุหรี่ให้สามีแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ซื้อข้าวโพดมาต้มกิน ซื้อมันมานึ่งนะคะ ก็อย่างนี้แหละชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็มานำเสนอให้เพื่อนๆดูแค่นี้แหละ อืม ผักฉ่อยนี่ก็เอามาผัดน้ำมันหอยนะคะ นะ หรือว่าจะมาทำต้มจับฉ่ายก็ได้ แต่ว่าแตงโมนี่แหละ เดี๋ยวจะผ่านะคะ พิสูจน์ว่ามันแดงไหม <laughs> ค่ะ แตงโม แตงโม แตงโมนะคะ ก็ <laughs> เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ เปลือกบางนะคะ แล้วก็เนื้อดีค่ะ ก็ถ้าซื้อในห้างก็จะประมาณ สาม ปอนด์นะคะ สาม ปอนด์กว่านะคะ ลูกนี้ ค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็มาโชว์บรรยากาศในห้าง แล้วก็บรรยากาศตลาดนัดให้ท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆ ได้รับชมชีวิตคนไทยในประเทศอังกฤษนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ